ลอดช่องนะครับ
กินจังไหนล่ะ
ตักเลยเอาอันนี้บีบก่อน
โอเคบีบไปเลย
ชุบ
สวัสดีครับพี่น้องว่าอุดหนุนบอสบิ๊กฮอตนี่ยังก่อน
ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาอุดรธานีครับ
ฟินแลนด์คาเฟ่ ก็ที่เนี่ยก็เลยถามมันเข้าไป
ว่า
เค้กอันไหนแซ่บที่สุดครับเขาบอกว่าแซ่บทุกอัน
อือหือ เรา
ก็เลยอุดหนุนบอสบิ๊กเจ้าเบิ้งไปซื้อไป
อ่า
ก็เลยซื้อทุกชิ้นเลยเพราะว่าเราอยากชิม
ปลาโถ
พี่น้อง
สุดยอดมากคุณแอก
ให้พี่อุ่นกินซอยน้ำนะครับวันนี้เรามาอุดหนุนบอสนะครับทุกคน
โอ้โห
ดูหน้าแหล่ๆลูกหามุมใหม่นะ หามุมใหม่ไหมเฮาไปอุ่น
นั่น
หน้าท่านออกดิ
ตรงนี้มันก็ไอเนี่ย
ที่ห่อนแล้ว มันเกิดขึ้นแหล่เบิดพี่น้องไปหามุมใดดิน้องชายไปละใส่ไปใส่แล้วครับน้องกลับแล้วครับ
ไหนอ่ะ
ตั้งใส่ละ
ได้ไหม
มันไม่ได้ แต่มุมนี้แล้วเนี่ย
ร้อนนั่นน่ะ
เราไปอยู่มุมไหนดี
เดี๋ยวขยับมานี้มาอีกชึบ
แบ่งด้วยมาครับแม่วันนี้ซื้อเค้กอุดหนุนเค้กบอสบิ๊กนะครับเยอะแยะเลยป้าดลอยคนละแป๊บเดียวไม่อุ่น
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
ตอนนี้คนดู1,000 คนแล้ว
ตั้งทางนี้ไหม
ทางไหน นี่ตั้งทางไหนได้ล่ะ
เอากระเป๋าค่อยมาตั้งก็ได้
ผมว่าเรามานั่งตัวนี้ไหมตากแดดหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก เพื่อ FC
ร้อนนะ
เพื่อ FC ไง
เอาเจ้านั้นก็
เดี๋ยวเราควรไปนั่งที่อื่น
ข้างบนก็ได้นะ
ป้าไปฟินครับสวัสดีน้องม่อนวรวิทย์ครับคิดฮอดแท้บอกละ ตรงดังเราชั่วมือันี่
คร บ
ไออยู่เพลงหลอกแน่ <laughs> มุมไหนก็หล่อพี่น้อง
เอ้าน้องมันจะมา
ใช่ใช่จะมาฟินขับเดี๋ยวมือบัก่ลามาไอไปมือบักลามาไอไปอยู่
ฟินขับใช เร็วๆนี้เร็วๆนี้แน่นอน
เร็วๆนี้ นี่แหละพี่น้องคนมาหนาเขาแหละ ถ้าต้องหามุมพญานาบุญพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตหามุมก่อน มันแหล่ไหมยังไงดี
ไหนอ่ะ
มุมนี้บริษัทแหล่คือเก่า พี่ดี
เพราะว่าแสงอันเนี้ยมันสะท้อนจากอันอื่นมันก็เลยทำให้หน้า
แสงมันไม่ตก เราควรไปนั่งตรงไหนข้างนอกไหมพญาอุ่นไม่ร้อนมากหรอก
ข้างบนข้างบน
ไปข้างบนไหมไปทางนั้นไปข้างบนไป พี่น้องเดี๋ยวพายางทั่วเบิงอ่ะ ฟินแลนด์คาเฟ่วันนี้นะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กลับแล้วครับบอสปิ้งอันเนาะพี่น้อง เราเอาของไว้ข้างล่างก่อนได้ไหม
อ่ะฮะ จะเอาอะไรขึ้นมา
ของกิน ทำไมวันนี้อยู่อุดรอ๋อวันนี้มาร้องโฟกซองครับร้องเสร็จแล้ว ข้างในข้างนอกไงก็บอก
เอาดิ
แป๊บเดียวนึง ไปก่อน
แล้วจะเอายังไง
ค่อยๆไปทีละชิ้นเขา
ออกฝั่งนี้ก็ได้
เอาฝั่งไหนดีฝั่งนู้นก็ได้ เดี๋ยวหามุมที่มันหน้าไม่แล่ให้ก่อนนะครับทุกท่านแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะขึ้นข้างบนข้างบนมันก็จะไม่น่าแล่เหมือนเดิมบอก
ข้างบนไม่แน่นะ
ไปข้างบนปะ
นั่น
ค่อยทยอยขึ้นไป จะพาขึ้นไปดูชั้น2ครับสกายกลับละติสกายกลับแล้วครับสกายกลับแล้วยูริกลับแล้วเหลือครูแน็กกับน้องน้ำอูนนะครับอุ้ย น้องน้ำอูนสั่นว่าอุ้ยพอขึ้นมาแล้วหนาน้องตองเลยป่ะ
น่าจะลองตอบมา
โอเคทุกคนแหล่คือเก่า
แล้ว
แหล่คือเก่าแหล่
บอแล ไม่อย่าหันทางนี้สิหันมาทางนี้เพราะว่าแสงมันมาทางนี้
นี่เหรอ
นั่นไง
โอเค สกายครับ ได้หมายคิดถึงนะโอ้คิดฮอดครับ
เจ้าไม่ได้เพิ่มแสงหรอ
ไม่เพิ่มแล้ว นี่ไง
นั่นไง
ค่อยเพิ่มแสงแล้ว
เจ้าไม่เพิ่มแสง
หาของตั้งก่อนเดี๋ยวที่สิพี่น้อง
ไอ้เอ้ย
หาของตั้งก่อนเด้อ
อย่าลืม
เขาสิได้ รีวิวเค้กเราจะมารีวิวแบบตรงไปตรงมานะทุกคน ได้ยินบอก
อร่อยก็บอกอร่อย
มันคือขาวโพดแถวที่นี่ ฮะไม่ต้องพูด
มีพอดี
ฮะ
อุ้ย
หนาปุ๊บ หนาปุ๊บเรื่องอะไรโอเค
เดี๋ยวเราต้องหาจุดโฟกัสก่อนนะครับ
กูแหลกคือเรา มาชิมเค้ก
ว้าวแสงเข้าแบบ100%มาก
เดี๋ยว เขาพูดไม่ใช่คุณเขาพูด เอาซ้ำเขาเราเปิดแฟลชโทรศัพท์จะใส่ได้บ่ เข้าหนึ่งชิมก่อน
เดี๋ยวเรียนเพราะอะไร สวัสดีค่ะน้องแน็กหายเศร้ายังคะ ยังเลยค่ะยังพอยิ้มยิ้มได้
แสบได้ล่ะ เราจะมารีวิวเค้ก เอามันคือแสบแท้
โว้ พ่อเย็นเน็ก
เพื่อนเรื่องบุญจะเศร้าเฮ็ดได้แล้ว ไปแล้ว
นี่
เค้กที่ฟินเล่ฟินแลนด์คาเฟ่ฟินเล่คาเฟ่ เหตุการณ์เสร็จแล้วก็ขอนั่งกินเค้กจะข้าวพี่น้องเด้อ
อือหือ
อันนี้คืออันที่เขาว่าเรื่องลือใช่ไหมใช่ไหม
อืม
เค้กอะไรนะลอดช่อง
แขกลอดช่อง
เดี๋ยวไปเอาของมาก่อน เอาคนมาหลายไม่ใช่หาย
สวัสดีครับน้องสวัสดีพี่แนนครับผม อยากน้ำมาเด้อครับผมมากินน้ำกันครับ อกหักโปรโมทเพลงปากคะเนีย แม่แมนบอนอ อืม กินของหวานหิวใจครับ บอสกลับแล้วครับผม น้ำอุ่นน่ารักจะตายใครกล้าทำไอ้อกหักสวัสดีพี่เมย่าครับ สวัสดีพี่เมย่าสาวอุดรธานี กินเยอะๆนะครับโอเคครับสวัสดีพี่ป้อมสวัสดีพี่ปุ้มด้วยนะครับ อยากกินเค้กดีอยู่ไกลครับก็สั่นหนึ่ง มาครับผมมาชิมด้วยกันครับ <coughs> น้ำวนมากับคุณแน็กหรอครับมาคนละคันครับผม
คุณแน็กเพิ่งมาจากโคราช
ใช่ครับน้ำวนก็มาจากขอนแก่นแล้วก็จะกลับสกลนครนะครับเพราะว่ามีธุระ ไปทำ
คุณแน็กกสิกลับขอนแก่นครับเตรียมโตมือนกีฬาสี แม่นบ่ กีฬาสีเด้เจ้าอยู่สีใดเจ้า
พรุ่งนี้ ยังไม่รู้เลยยังไม่เข้าไปดู
ต้องลุ้น
เราไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอ
ไม่
น้อยอ่ะ
อุ้ยเค้กหลอดซองเขาแสบแสบ แสบดีเนี่ย
อร่อยอร่อยจริง
คนใครมาแล้วอยากให้ชิมมากเลยเค้กลอดช่องอร่อยมาก
แล้วอีกอันหนึ่งก็คือทุเรียนนะตอนนั้นนะอร่อยมาก
มีไหมตอนนี้ไม่มีหรอ
อืม กินอ่างอยากนำเดมากครับพี่เมย่า
ทุกคนดู มันไม่ใช่ชิ้นเล็กๆนะมันใหญ่อยู่นะ
ยายกินยังเลยจะออกเพลงใหม่น้องน้ำอุ่นให้ไปไหว้ปู่สิ
คุณแน็ กินคู่กับนมสดนะครับ
เดี๋ยวจะไปไหว้ปู่อยู่นะครับอู้เจ้าบ่ไปไหว้ปู่ศรีสุโธบ่
อยู่ไหน
อยู่
ว่ามันอยู่ข้างนอกเมืองนู้นเนาะ
อยู่อันนั้นอยู่บ้านดุง
น้องบุญยิ้มแล้วครับ
ครับ
อกหัก
สวัสดีมากครับ
จะมาหาอกหักอย่างเจ้า
อกหักจากเจ้าหันละ
ไม่ค่อยเฮ็ดยังไงเจ้า
เจ้าแอบไปมีคนใหม่
ยูริกลับแล้วเหรอครับกลับแล้วครับถ้าดอกไม้นี่กินได้ไหมนี่
ได้
เหรอ ให้เจ้ากินแล้วกัน
เขากินมาแล้ว
กินอะไรนี่ขอรออยู่นี่ตัวครับ
ไม่แต่ตอนมารอบนั้นเขากินดอกไม้ด้วย
<laughs> กินได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ ตอนเคี้ยวมันจะรู้สึกหอม
คุณแน็กซื้อไปฝากที่บ้านเลยเหรอพี่น้อง คุณแน็กซื้อแล้ว
ๆคุณแฮกซื้อประมาณ10 ชิ้นนี่แหละ
ซื้อประมาณ10 กว่าชิ้นครับแต่เอามากินให้ทุกคนดู1 ชิ้นเพราะว่าที่เหลือใส่ถุงเราเตรียมกลับบ้านแล้วจะเอาไปฝากที่บ้าน
ฝากน้องนิดอุดรน้องบอนขอนแก่น
น้องพอร์ตขอนแก่น
โอ้บักลาหายสาวไว้ไว้เด้อขอบคุณพี่ไม่ยากครับผมนะอะไรจางมาครับ
แต่จะไปนี่นะแต่จะไปนี่อยู่จะไปสั่งอันนี้ใส่ถุงอีกอันหนึ่งอยู่เพราะอันนี้อร่อย แซ่บ
น้ำอุ่นอกหักดีขึ้นยังรู้ ดีขึ้นแล้วครับแม่
บอสกลับยังค้ากลับแล้วครับ
กินกันได้อร่อยมาก
เอาจริงๆไหมไม่เคยมานะ เมื่อมันว่าบ่อยากมาได้บ่มีโอกาสได้มา
แล้ว
แต่
อันนี้ครั้งแรกของครูแน็กเนาะที่มาฟินแลนด์คาเฟ่ใช่ไหม
ใช่ทำง่าย ก็เลยแบบ
น้ำอุ่นมาบ่อย
รู้สึกว่าบรรยากาศดีแล้วมันรู้สึกว่าเข้ามาแล้วมันเหมือนเราไม่ได้อยู่ประเทศไทยไหม บรรยากาศต่างๆเหมือนเราอยู่ร้านที่มันแบบคือพี่น้อง ถึงกันมาแค่200 300กับเขามานั่งเลยไหม
ใช่โอ้ยมีเงินร้อยมีเงิน100
อาหารหลายๆก็
กว่าบาทก็เข้าได้แล้ว
แล้วบรรยากาศมันอยู่ในร้านแบบหรูมากเลย
ใช่ สวัสดีแม่ทิพย์นะครับสวัสดีแม่ทิพย์
น้ำบุญซื้อฝากยายด้วยนะครับ
จากบ้านฮักน้องอยู่ดีครับ ได้เลยครับผม เดี๋ยวจะซื้อไปฝากแม่อยู่ครับ
ดูรีบกลับแล้วครับ บุ้ยเป็นพวงกันมากินเค้กกันนะ
<laughs>
เมื่อคืนเห็นแล้วห่องไห่มือกับมะงอแล้วครับ
อืม ฮาร์ดงอเนี่ยไมแต่ให้หายเองตลอดเลย น้อยแล้ว
ใครอยู่ที่อุดรมาได้นะครับทุกคนมากินได้เลยอร่อยมาก บ่ได้มาโฆษณามันตัวได้บ่จะกินสิเบิร์ดแล้วตอนนี้ หิว ไม่เป็นคนที่แบบไม่ค่อยเป็นคนที่ไม่ค่อยกินเท่าไหร่เดียว
ของหวานนะเหรอกลัวอ้วนแต่อันนี้อร่อย
เป็นคนไม่ค่อยกินของหวานแต่ เอา
อุ้ย
แต่เห็นว่าแบบว่า มันขึ้นซื้อไหม เบิร์ดแล้วเห็นเขาแชร์กันนะเอ้ยมันอร่อยจริงๆเขาเลยร้องรู้สึกว่าเอ้ย มันไม่เลี่ยนไหม
ใช่มันไม่เลี่ยน น้ำอุ่นไม่ร่วมกีฬาสีลูกเอามาครับแม่มาอยู่ครับ
เขาบอกให้ดึงถุงออกว่าท่านว่า
ฮะ
เออพยานอุ่นจะละผ้าเขากินใส่ถุงอยู่นี่
เอาไม่มันจะตักยากไงถ้ากินอย่างเนี้ยมันจะง่ายกว่า
ครับ
โคตรอิ่ม
พี่น้องมันเหลือบ่คือเค้กแล้วล่ะ
เดือนนี้มีงานวันไหนบ้างคะเดี๋ยวรอคิวงานแบบชัวร์ๆก่อนนะครับ น้ำอุ่นรอน้องแน็กแม่ติดตาม ตั้งแต่น้องแน็กร้องเพลงนะครับว้าวขอบคุณแม่สาวน้ำกระนวลนะครับ
ขอบคุณครับ เวลาเพื่อนจะไปตีแบตจบกับบ้าน
ใช่ต้องไปเปลี่ยนยางฟันแล้วก็ไปต่อพรบ บ่ต้องเขียนฮอดข่อยเด้อ บ่ต้องห้องหายเขียนฮอดข่อยเด้อข่อยกลับบ้าน
เขาไม่หายดอกไม่เจ้าจะห้องหายอยู่หลังคนเดียว ไม่เจ้าหายอยู่บนมือบนเว้นจะเป็นอย่างเจ้าบอก อยู่น้ำข่อยแท้ๆยังหายเงินไหล
เอา
นอนอยู่น้ำกันกันยังหายอยู่กันเลยเงินอยู่นี่
เอา เอาแบบไปบอกคือ
นะบอก
มันสิรู้
เขาจะพูดสิ
เออ สองพี่น้องหล่อมากลูกขอบคุณครับ คุยเก่งน่ารักทั้งสองคนขอบคุณครับผม
คุณแอบสนใจคนในไร่แล้วตอนนี้
สนใจเค้กอย่างเดียวเพิ่น
หิวเขา
หิวแห้ง
อร่อยมาก ยังไง
ที่วางไอ้นั่นที่แบบเอาผ้าประดับเลย พี่น้ำอุ่นอกหักเหรอครับใช่ครับเอาหลอด เอาหลอด
กินข้าวหลอดน้ำตาลเบิร์ดแล้วพี่น้องว่าเป็นยังเบิร์ดแล้ว
น้ำตาลออกแน่
เบิร์ดแล้วล่ะ อร่อยมากนะครับใครสนใจมากินได้เลย คนเยอะไหมครับที่คาเฟ่เมื่อกี้เยอะอยู่ครับหลังจากที่เล่นโฟกซองเสร็จแล้วก็ทยอยออกไป เพราะว่ากับชีวิตคนใหม่เขามากไงเขากินแล้วแล้วไง
นี่ ตอนนี้พักกันอยู่ไหนลูกตอนนี้อยู่ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาอุดรธานีนะครับ
ซองปองเอี่ยมจอบเบิงสองนุ่ม
อ๋อสองปองสองปอง
อ๋อ
<laughs> สวัสดีพี่นางด้วยนะครับสวัสดีพี่นางนะครับ
คุณแม่อายุเท่าไหร่ครับอายุ25ครับเท่าบอสแหละครับเท่านี้ด้วย
เท่ากันเลย25
สองพี่น้องชาวบ้านอยู่ด้วยกันเขารู้มานานแล้วฉันเอา
เอา
แล้วนะ เขารู้หูแหละ
เอา ชาวบ้านอยู่ด้วยกัน
พี่ขวัญบอกยังไม่อิ่มแล้วท่านนะ พี่ขวัญแล้วไปแล้วเลย
<laughs> พี่ขวัญ ไปแล้ว
กลับมาล่าเริงเร็วนะคะน้ำอุ่นน้องแพมอยากมีโอกาสไปดูหน้าเวทีจังเลยค่ะมาครับมีโอกาสน้ำเบิงเด้อครับเด้อ
ขอบคุณแม่นายครับ
ตัวเขาขอเต็มเมื่อตอนจังหน่อย
ว้ายขอบคุณดอกกุหลาบจากพี่ขวัญด้วยนะครับ
ขอบคุณครับพี่ขวัญเฝ้าไปแท้เนาะพี่ขวัญเอ้ย
พี่ขวัญ
ขวัญเอ้ยแต่นะพี่ขวัญคือเฝ้าไปแท้ ขอบคุณด้วยนะครับอันนี้พี่ขวัญเลี้ยงนะ
ใช่ไหมใช่พี่ขวัญก็จะเลี้ยงเหมือนกันแต่นี้สั่งก่อนแล้วไง
พี่ขวัญเลี้ยงนมสดนะครับ
ขอบคุณพี่ขวัญคนสวยด้วยที่
ต้องคิดดีๆแล้วทำไมพี่ขวัญเลี้ยงนม
เอาเพราะว่าอยากให้สูงขึ้นเหรอ
เจ๋งมาก
ปวดฟันมากทานเผื่อด้วยนะครับ
คุณสายยานแห่ง นาคอะไรนะ
แห่งนาครา
นาครา
นาครา อุ้ยขอบคุณแม่ตุ๊กกี้นะครับน้ำอุ่นเป็นคนจังหวัดใดครับเป็นคนจังหวัดสกลนครครับผม
จอดรถใส่นี่
นี่จอดอยู่ข้างๆเลยที่เดียวกันปะ
ไปส่งไปเนี่ย
เจ้าอยู่ไหนอ่ะ
ไปจอดที่หมอห้องพักเลย
เอาขอกระยุมองห้องพัก
บอกโอเคไปน้องกัน
ขอบคุณแม่ตุ๊กกี้ขอบคุณพี่ขวัญนะคะ
ฝากทุกคนหน่อยว่า วันที่เท่าไหร่นะวันที่4นะมันจะมีกีฬาสี
ใช่
โตเกียวมิวสิคให้ทุกคนซื้อบัตรซื้อตั๋วกันหน่อยเข้าไปดูว่าเทื่อแหลกของเขาได้เนาะ
แม่
เราจะไปลุ้นว่ามันจะเขาจะแข่ง
กีฬาสีปีที่2แต่เป็นครั้งแรกของน้ำบุญกับแน็กนะครับ
ใช่ครับว่าเขาจะแข่งอะไรไหมเขาจะแข่งยัง
ใช่ มีวอลเลย์บอล
มีวอลเลย์บอล
แต่จะออกมาเป็นยังไงต้องคอยติดตามนะครับว่าสิตลกขนาดไหน
เรือ ต้องเฮฮาหน้าเนาะ ไล่ไปถึงรถเลยนะคะคุณสันวะ
บ้าได้เลยครับ
ได้ครับ
ขอบคุณ mini heart จากพี่นางด้วยนะครับ
น้องแพมบ้านฮักครูแน็กเองโอ้ยขอบคุณครับน้องแพม นะครับยังไงฝากทุกคนกดติดตาม TikTok นี้ไว้ด้วยนะครับติดตามคุณน้ำอูนติดตามคุณแน็กศิลปินทุกคนในโตเกียวมิวสิกวันนี้มากินเค้กฟินแลนด์สมใจละเพราะบ่เคยมาเลยนะครับผมมีโอกาสได้มาเนาะวันนี้มาเห็นงานกันเลยมากิน แล้วก็ขอบคุณไปยังนมสดจากพี่ขวัญด้วยนะครับ แม่สุนะสวัสดีครับแม่สุ
สวัสดีพี่แนนนะครับขอบคุณ mini heart จากพี่แนนด้วย
เพลงใหม่พี่น้ำอูนสีมามือใดจ้าซ้อมอกหักล้อจะโดนแล้วสำหรับ
มาเร็วๆนี้แน่นอนครับ
อุ้ยทำไมคำนี้ดีจังเลยอ่ะ ซ้อมอกหัก
สอบอกหัก
เฮ้ย
เนี่ยเรียกเจ้าของเนี่ยอุ้ยเอ้า
บ่เป็นบ่พี่ ซ้อมอกหักบ่เป็นข่อยสิได้ไอเดียแล้วบ่
เอื้อ เอื้อ
ซ้อมอกหักมันเป็นคำที่แบบฟังแล้วรู้สึกเฮ้ยว่ะเออว่ะ
เตรียมการ
เตรียมการเราจะได้ไม่เจ็บเยอะไหม
เพื่อที่จะอกหัก แต่ก็เจ็บอยู่
ซ้อมอกหักไว้แล้วถ้าวันไหนเขาบอกเลิกเราจะไม่ได้เจ็บเท่าไหร่
แม่ ไปแล้วกินให้อร่อยได้สองเต้าขอบคุณครับพี่นางบ๊ายบายครับน้ำอุ่นเป็นจังไดเนาะ
ครับ เอาละวันนี้แต่งเพลงจ้าได้แล้วพี่น้องได้ไอเดียแล้วสิไปแต่งเพลง
ไหนลองให้ฟังหน่อยหนึ่งท่อน
ซ้อมอกหักเต็ม
แมน
ซ้อมอกหักมาแต่โดนแล้ว
เอา ไม่ตอนนั้นแหมที่เราฟังอยู่บนรถอะ
อะไร
ที่ว่า
อันไหนเหรอ
อะไรอะ
อันนั้นกอดสุดท้ายไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ
เออนั่นชื่อเพลงกอดสุดท้ายที่ค่อยแต่ง
เอาน้ำมูลอกหักจริงเหรอ
เห็นบอสเอาคลิปลงหน้าฟินเลยเมื่อกี้น้ำอูนอกหัก พี่น้องเขาบอกว่าเวลาอกหักอย่าไปห้องไห้ทั้งรถเด้อ
<laughs>
ถามเขาทำไม
เป็นยังครับ
อยู่ทั้งรถอ่ะมันมีแต่แนวปัดน้ำฝนเนี่ยมันไม่มีแนวปัดน้ำตาเลยพี่น้อง
ด เส้นเหล่าใส่ เส้นเหล่าใส่น้ำบอจ้า
เส้นเหล่าใส่น้ำบ่จ้า ที่ถ่ายเมื่อกี้ครับพี่น้อง
อ๋อ
อ่ะไปเข้าบัตรที่นี่
โอเค
แต่พี่น้องเพราะว่าตัวคุณเนี่ยก็ต้องกลับขอนแก่นคุณหมดแล้วสิไปส่กลนครกลับบ้านไปเปลี่ยนสีอย่างนะครับ
ใช แม่นครับ
จะได้ก็คิดฮอดเธอคือเก่านั่นล่ะ
เอาซิอย่าง คือถึงเธอคือเรา
แน่นะครับพี่น้องเขาอะสิอกหักจากผมนี่ล่ะผมบอกว่าต้องให้กำลังใจเขาจังหน่อยหนึง
ทำมาเป็นคือแบบ
นะ
เฮ็ดเฮาให้ละกันมาอันนี้เฮา
เอ้ยทำท่าอะไร
เมีย
จิ้นมันนี่เจ้าสนะเดินทางปลอดภัยได้จ้าโอเคครับอ่ะพี่น้องก็จะสิลงไหลประมาณสักนี้เนาะครับเนาะมาไหลเบิ่งนิดนึงซื่อๆดอกเดี๋ยวสิต่างคนต่างแยกย้ายแหละเดี๋ยวคุณแนกก็สิกลับขอนแก่นอันคุณอาวุธก็สิกลับสกลนคร
โอเค สกลนครครับ
ไงไว้เจอกันใหม่นะครับคุณแน็กคออ่อนต้องกินนมกินน้ำชาเป็นเหมือนวันนั้นเปิด
เดี๋ยว
คือว่าจังสั้นคือว่าจังสั้น
จิ้นจิ้นจิ้น จะจิ้นหรือจะจืดเนี่ย
จะจิ้นหรือจะจื้นจ้ะ
มันจะจืดนะเนี่ย
อ๋อนะครับไปแล้วพี่น้องเจอกันนะครับผมเดินทางปลอดภัยจ้าสวัสดีครับป้าเฮา
ขอบคุณครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณทุกของขวัญที่ส่งให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
ไปครับ เป็นคู่จิ้น